สวัสดีค่ะศรีนาคีแลนด์แปดเก้านะคะ วันนี้ศรีนาคีมานำเสนอที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่เกาะพะงันค่ะ เกาะพะงันนี้ก็จะเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะ นักท่องเที่ยวทั่วโลก รู้จักเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ใจกลางเกาะพะงันเลยนะคะ อยู่สถานที่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่ดินที่สวยงามมาก แล้วก็ถูกมากเลยนะคะ ถูกที่สุดในเกาะพะงันเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเจ้าของต้องการขายค่ะ แล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็ก หายากมากๆเลยนะคะ ในเกาะพะงัน การเดินทางมาที่เกาะพะงันนะคะ ถ้าสมมติว่านั่งเครื่องจากกรุงเทพ ก็จะมาลงที่เกาะสมุยนะคะ แล้วก็นั่งเรือจากเกาะสมุยมาเกาะพะงันก็ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้ามาทางเรือ ก็จะลงเรือที่สุราษฎร์ธานี ก็จะใช้เวลานั่งเรือประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ มาถึงเกาะพะงัน เรือก็จะเป็นเรือที่ใหญ่มาก แล้วก็มีความปลอดภัยสูงเลยนะคะ เราสามารถนำรถลงเรือได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรือที่ใหญ่มาก สามารถจุรถได้หลายคันมากๆเลยค่ะ สนใจดูที่ดินนะคะ ติดต่อศรีนาคี เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ แปด แปด สี่ แปด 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 นะคะ ขอบคุณค่ะ